สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นี่นี่มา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 นี่ไอพี่เปานี่พี่เปา
คุยแล้วเหรอคุยแล้วเหรอ
ไอไอเรื่องลูกอ่ะกูบอกว่าเขาเขาไอ้นั่นอ่ะไอไอลีซอมมาหาลูก และพี่เปาอ่ะแกเป็นพ่อลีซอกูเพิ่งรู้ว่าเป็นพ่อกันหรือตอนแรกรู้ว่าเป็นพี่แล้วบอกว่าเป็นพ่อ ใช่ไหมพี่เปา แล้วเขาก็รับลูกใหม่ลูกเขาชื่ออะไรพี่ลูกคนใหม่อ่ะพี่เปา
ไอ้ดับ
เอ้า เขาบอกพี่แล้วเหรอ
ใครรีสอร์ทเหรอ
ใช่
เออเออมึงจะเอาทำไมมึงก็อยู่กับกูมึงก็ถามกูเลยเอ้า มึงก็อยู่กับกูมึงก็รีกับกูอ่ะ
เอาเหรอ
เอ้า
จำไม่ได้ไอ้ดาบเหรอ ไอ้ดาบกับใครพี่ลูกไอรีซอร์มีใครบ้างนะ
ไอ้ดับไอ้เจ
สองคนใช่ไหม
อืม
โอเคโอเค
เอามึงก็รู้ไม่เหรอไม่บอกใจไปอ่ะมึงแต่มึงรู้มากกว่านั้นอีกไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมถามความชัดผมมารู้แต่ว่าผมถามความชัดจากพี่ว่าพี่เป็นพ่อเขาไง อันนี้ชัวร์ชัวร์ใช่ไหมพี่
แต่วะ
เรื่องอะไรวะเรื่องที่เขาเป็นพ่อลูกกันนะ
ไอ้ดาบเป็นลูกลูกดีซอร์
ใช่ดิ
อ่ะเห็นไหมจากปากพี่เปา ไม่โกหกแน่นอน
นั่น
เป็นลูกเหรอ ไอ้ดาไปรู้ได้ไงวะเจ็ดรู้ปะ
ไม่รู้แต่กูรู้อย่างเดียวว่าเมื่อวานก่อนอ่ะ วันสามวันที่แล้วอ่ะ กูเป็นเทสใช่ป่ะแล้วกูก็ขับไปกระดาษกลางกูเจอกูเจอมันอ่ะ
อืม
ขับรถไปหา พ่อมัน ใช่เพราะว่าเขามาแนะนำตัวกูเว้ยแบบว่าชื่อรีซอร์เขาถามชื่อกูชื่ออะไรกูบอกเจตตี้ครับ อะไรเงี้ยแล้วกูแล้วกูก็ถามว่าเขา เขาเป็นลูกได้กี่วันแล้วครับ ถามคนชื่อรีซอร์เขาก็บอกว่าอ๋อเป็นได้แค่วันเดียวครับเป็นเมื่อวาน สรุปก็คือเป็นมาห้าวันแล้ว กูก็ไม่ได้อะไรต่อกูขับออกไปเลย
อืม แล้วทำไมมันถึงไปเป็นได้วะ รู้ปะ
นี่ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลย
มึงมึงอะไรมึงเรียกมันมามึงเรียกมันมาถามดิเจ็ด
แล้วอะ
เออมึงออกจากเทียแล้วใช่ปะ
ไอ้ไอ้จุกไอ้ ไอ้จุกมึงรู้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 ไม่ใช่เหรอ
ออกแล้วออกหมดแล้วตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยกูไม่มีบัตรที่อะไรเลยตอนเนี้ย
รู้ไรไม่รู้
เออ
อะไรมาโยนให้ผมเฉยเลยผม
ไม่ใช่กูไม่ได้โยนวันนี้มึงรู้ไม่ใช่เหรอ อันนี้มาถามอะไร
ว่าอะไรก็ผมรู้แต่ผมถามความชัดเจนจากพี่ไงว่าพี่เป็นพ่อเขาไงถ้าพี่เป็นพ่อพี่จะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
ไม่แต่มึงรู้มึงรู้สาเหตุไม่ใช่เหรอ
สาเหตุเรื่องอะไร ถามเลยถามถามเลย
ครับพี่
มึงเป็นลูกเขาได้ไงอะคนชื่อรีซอร์อะ
อ๋อน้องน้องผมครับน้องผมพาไปเป็น
ใครน้องมึงอะ
เจครับเจ
คือคนชื่อเจเขาก็เป็นลูกคนชื่อรีซอร์เหรอ
ใช่ครับ
นานยังเป็นนานยัง
เจน่าสี่วันแล้ว
พี่จุกมึงรู้เรื่องไหมอ่ะพี่จุก
ไม่มึงอะมึงอะ
ผมเป็นได้
เรื่องอะไรมึงปัญญาอ่อนอีกแล้ว
สี่วันห้าวันครับ
มึงอ่ะคุยเยอะสุดเลย
เออเออจริงทำไมพี่ต้องโยนให้พี่เป่าด้วยวะผมไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ย
แล้วแล้วพ่อคนเก่ามึงชื่ออะไรนะ มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีอยู่ครับแต่ป้าไม่ได้เล่นแล้วป้า
ใช่
วิต้า
ตา
มันมีพ่อคนเก่าคนใหม่ด้วยเหรอวะเจ
ไม่รู้ว่ามัน
ต้องถามพี่เปานะเรื่องคนพ่อคนเก่าคนใหม่พี่เปาเป็นพ่อผมอะ
ลูกวิต้าด้วยไอ้เหี้ยพูดมาจาก
อ๋อลุงอ๋อไอ้ไอ้นี่นี่ใช่ไหมเคยอยู่กับแจ็คใช่ไหม
วิต้าวิต้าเออวิต้าพวกเราอ่ะ
น้องคิวปะ
เออใช่ใช่ ลูกน้องคิว
อ้าวแล้วมันเป็นได้ไงวะ
ไม่รู้ก็ เมื่อกี้มันบอกเลยนะเขาข้ามไปแค่ถาม ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าพี่เปาจัดพี่เปาอะ เป็นพ่อเมืองเดียวเพราะว่าเมืองอื่นไม่ได้เป็น
จุกมึงก็บอกไปดิ อ๋อ
<laughs> ไอ้เฮียรั่วจัดพี่เปาอะ
อะไรไม่รู้อ่ะ รู้เรื่องอะไรผมฟังได้แค่ว่ามันเขารับมันเป็นลูกผมไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร
ก็เคยไปยืนคุยตั้งนานตอนนั้นอะที่มึงเข้าไปอะ
ยืนคุยแต่จำไม่ได้ไง พี่จำได้ปะล่ะพี่ก็พูดดิ
ฮะ
ผมรู้แค่นั้นแหละ รู้แค่ช้อยหลักๆอ่ะรู้ช้อยไอ้รายละเอียดว่าไปเป็นยังไงอะไรรับกันยังไงผมไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ได้ฟัง
เราไปไม่มีละพอ
เออไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับ ความสัมพันธ์แบบไหนครับพี่เปาแบบนี้พ่อคนเก่า
อะไรครับ
พ่อคนเก่าพ่อคนใหม่แล้วพี่เปามีลูกมีลูกคนเก่าไหมครับ อ่าผมรู้ผมรู้พี่เปามีลูกชื่อสปริงคนหนึ่งละถ้าผมจำไม่ผิด
พี่เหรอ อืม ใช่ครับ
แล้วเขาเขาเคยเป็นลูกคนเก่าพี่ไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคย
<laughs> ต่อให้ไม่เจอกันนะก็ไม่ใช่ไม่ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ไม่มีหรอกลูกคนเก่าอะไรอะ
แล้วมันไปรู้จักผู้หญิงที่ผ่านไปได้ไงวะ เจ็ด
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยแบบ
มันปรึกษาผมปะ
ไม่นะมันไม่เคยปรึกษาเลยเรื่องกูนะ
ไอ้เฮียเขาจริงจังอยู่เดี๋ยวก็ติดตลกเดี๋ยวไอ้นี่
ยังไงวะ
ถามมันอะผมว่ามันต้องถามมันนะเป็น
คือใครถึงไอ้ดับเหรอ
ใช่อะพี่
ไอ้จุกมันรู้สาเหตุอะจุกเล่าไปดิ
อะไรบอกว่าไม่รู้พี่เปาอย่ามาโยนมั่วๆผมไม่รู
ไม่มึงก็อยู่กับกูมึงก็รู้มึงก็พูดไปดี
้ ก็อยู่แต่ผมไม่ได้ฟังรายละเอียดว่ามันไปยังไงผมรู้แค่ว่า
โอ้
ผมรู้แค่ว่ารีซอร์มันบอกว่ามาหาลูกผมว่าลูกคนไหนบอกว่านี่ไงดับกับเจเจ
เออแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยไอ้
แล้วก็เข้าเรื่องเรื่องร้องไห้
ไอ้แจ็คอะสายไอ้แจ็คอะอยากรู้
ก็รู้จักผู้หญิงใช่ใช่
ว่าสาเหตุอะ จะสาสาเหตุสาเหตุอะที่ว่าไอ้
เออ
ไอ้ดาเป็นลูกรีซอร์ได้ยังไงแล้วรู้จักผู้หญิงได้ยังไงไอ้จุกมันก็พูดไปดี
อ้าวแล้วถามหน่อย ผมรู้จักผู้หญิงคนนั้นไหมผมสนิทกับเขาไหมอ้าวพี่ลองดูคิดดูดิ พี่ลองคิดก่อนก่อนที่พี่จะมาถามผมว่าเขาเขาจะรู้จักกันได้ไง
เอ้าก็เห็นคุยเป็นตุเป็นตะ
ก็คุยแต่กับลีซอร์แต่คนอื่นไม่เคยคุยพี่อะคุยมากกว่าผมอีกตอนที่ผมเดินออกมา
พี่ไม่ได้คุยอะไรเลยพี่ไม่ได้คุยอะไรเลย
เหรอ
พี่คุยเรื่องความสัมพันธ์ของมันกับพี่เฉยๆตอนนี้มันก็จบลงเรียบร้อยแล้วไงถูกต้องปะล่ะ
น่ะ
แต่มึงอ่ะ
อ้าวจบแล้วเหรอครับพี่
จบแล้วดิครับแทงขนาดนั้นเหลืออะไรครับ
หมายถึงความสัมพันธ์หรือว่าอะไรครับพี่
ความสัมพันธ์เนี่ยครับ
อ้าวเห็นพี่ผมไม่นับจ้างแต่แรก
ไม่ใช่ก็มีครับ
เอาพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เป็นพ่อลูกกันแล้วเหรอพี่
พี่ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าที่แทงไปแล้วก็คือจบไปแล้วครับอันนั้น
โอ้ย
น่าจะชัดเจนหรือเปล่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดหรือเปล่าครับอันนั้น
จริงนะ
แต่ไอ้จุกอ่ะมึงก็รู้บอกสาเหตุไปดิ
ไม่รู้ครับ พูดได้เลยครับใครมาบอกผมรู้ผมไม่รู้ครับถ้าผมรู้ผมพูดแน่นอนครับเรื่องพวกเนี้ย เออ ไอ้รู้อะรู้รู้อะพูดแน่แต่ไม่รู้นี่เนี่ยเลยพูดไม่ได้ แต่คนรู้เนี่ยไม่พูดพี่เปาเนี่ยยืนฟังกับกูไอ้เวทด้วยเนี่ยไอ้แฟรงค์ด้วยเนี่ยยืนฟัง
และไอ้ผู้หญิงคนนั้นคือเขาเป็นอะไรเก่านะเจสที่มึงเคยบอกกูอะ
อะไรนะ
เป็นอะไรเก่านะหัวอะไรนะ
ของวิทเลียไง
อืม อืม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  แล้วตอน Twenty One Lady มันช่วยอะไรมึงวะ ไอ้ดาบอะ
ช่วยอะไรไหมหรอ เห็นอย่างเดียวก็คือเอาคนไปช่วยเอาคนไปเข้าให้แค่นั้น หาคนไปให้เข้ายี่เป็นไอดี ตอนนั้นเกิดปัญหานะที่มึงแบบว่าร้อนจัดเลยตอนนั้นอะ เออมันก็เลยเอาคนเข้าแต่ก่อนอันนี้ไม่เห็นทำเลยทำตอนโดนด่า
แล้วคนที่มันเอามาก็ออกไปหมดแล้วปะ
ไม่แน่ใจอันนี้
ให้คนโทรเช็คดิ
ได้ได้
มึงเข้าไปบอกให้คนในบอร์โทรเช็คดิ
พี่รู้พี่ไม่บอกเขาอ่ะพี่จุก
อ่ะกูรู้อะไรกูพูดดิ
ก็ผมเห็นพี่ยืนพูดช็อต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 
เอางี้ ถ้าบอกว่ากูรู้แปลว่ามึงก็รู้มึงไม่พูดล่ะ
ไม่ ไม่พี่ฟัง
เออไม่รู้แต่มึงบอกว่ากูรู้มึงก็ต้องรู้ว่ากูจะพูดอะไร
ผมเห็นผมเห็นเดินไปทีไรพี่ก็ยืนคุยช็อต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 อยู่ตรงนั้นอะ
เอาชอชอชอแต่เรื่องไหนล่ะครับกูคุยเรื่องไหนล่ะครับกูคุยเรื่องที่กูจะรู้ไหมล่ะ
ก็เห็นคุยกับเขาอะ อ่ะ
เออ
เนี่ยก็เห็นยืนคุยกับพี่เปาสองคนผมกับพี่เวทอะฟังไม่รู้เรื่องเลยผมยังเดินมาคุยกันอยู่เลยว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน
ถ้าบอกกูรู้มึงก็ต้องรู้ดิ เออ
อ่ะสรุปไอ้จุกรู้เหรอ
อะไร
ไอ้จุกรู้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูไม่รู้ ถ้ากูรู้กูรู้รู้แค่ที่กูเล่าให้ฟังเรื่องอื่นกูไม่รู้ ความสัมพันธ์แบบไปเป็นพ่ออะไรกันกันกูไม่รู้กูไม่ได้ถามขนาดนั้น
แล้วเขาพูดอะไรมึงฟังบ้างตอนนี้มึงเจอ
เขาก็บอกเรื่องที่กูพูดเล่าให้มึงฟังแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละไม่มีอีกแล้วไอ้ที่บอกว่าความสัมพันธ์ อ่ะมึงให้กูเล่าใหม่ใช่ไหม
อืมเล่าแบบไปเลย
อืม
อ่าเล่าใหม่นะ
ไหนมึงก็รู้หมดไหนมึงก็รู้หมดอยู่แล้วมึงก็เล่าแบบไปเลย
อ่าเล่าใหม่
อืม
ตอนแรกเราเจอกันเขาไอ้ดับอะมาฝากบอกว่าฝากคนนี้หน่อยไปเล่น airdrop ด้วยได้ไหมประชาชน อ่ะกูก็จำเสียงได้เพราะว่าเคยเจอแบบ
เฮ้ยความจำแม่งดีว่ะเดี๋ยวนี้
ที่ประเทศอื่นอะไรอย่างงี้เจออะไรอย่างงี้
อืมเคยไปอยู่ไอ้นี่นะ
เออจำได้ว่าใช่อยู่
เคยไปอยู่เจ เค
เอ เค เอส เอ็ม ดี อะไรเงี้ยเล่นกับพี่เปาอะไรเงี้ยเออตอนอยู่
อืม
เอส เอ็ม ดี สนิทกับพี่เปามากนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ห่างกันเลยพ่อลูกรักกันดี รักกันมาก
เออเออเออ
รีซอร์เปาเนี่ยไปไหนไปไปไหนไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันเฮเฮลเฮเฮลเฮเฮลเลย เออ เนี่ยคือคนที่สนิทกันเนี่ยมาเจอกันที่นี่ก็คุยกัน เฮ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็พาเล่น airdrop กลับมาก็เลยถามว่า มาหาใครครับเขาบอกว่าอ๋อมาเดินเล่นครับมาหามาหาลูกกูถามว่าลูกใครครับ
อืม
นี่ครับดาบครับ
มาละ
เพิ่งรับเพิ่งเพิ่งรับเป็นลูกก็บอกอย่างงี้เพิ่งรับเป็นลูกแล้วอีกคนหนึ่งใครครับเจเจเขาบอกว่าชื่อเจเจ บอกว่าใช่เหรอครับแล้วอยู่แล้วอยู่ดีเขาก็ไปพูดถึงความสัมพันธ์เรื่องมาถามว่าใครทำให้ลูกเขาร้องไห้
อืม อืม
อันนี้อันนี้อันนี้คือกลางกลางเรื่องอันนี้ไว้เว้นไว้ก่อนต้นเรื่องเขาบอกว่า
อืม
จะมาถามว่าใครใครคุยกับลูกเขาเขาบอกว่ามีมีเขาบอกว่าลูกเขาไปบอกเขาว่าเขาคุยกับมึง มีเรื่องซบไหล่
หืม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเขายังไม่ได้บอกว่าเอ้ยมึงมึงพูดอะไรเนี่ย
หืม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  หืม
อะไร
อะไรอะไรคือซบไหลวะกูด้วยนะมีกูด้วยเหรอ
เออ
ใช่ อะไรครับพี่อะไรครับพี่เปาอ้าวมาเถียงมาดิมาดิเถียงดิอ้าวเรื่องไหนไม่จริงเอาดิ
ไม่ไม่ ไม่ก็แค่งงว่ารู้แต่แรกไปไม่พูดอ่ะมันเล่าอะไรตอนเนี้ย
ผมเล่าไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับตอนที่แจ็คมาตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ
อ่ะแล้วไงแล้ว อ่ะแล้วไงต่อนะแล้วไงต่อนะอ่าอ่าพี่ไม่พี่พอดีพี่เพิ่งรู้พี่พอดีพี่เพิ่งรู้พี่ตกใจแล้วไงแล้วไงต่อ
เรื่องเนี้ย เออผมพูดไปแล้วครับ เอ้าเหรอเพิ่งรู้เหรอเอ้าวันนั้นเล่าให้ฟังเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เอ้าทำไมเปาทำไมเปาทิ้งอย่างเงี้ย
อ่ะอืมอ่ะ
อ่ะแล้วต่อไปจบมึงรู้หมดอ่ะ
อ่าแล้วเขาก็บอกเขาบอกว่าเป็นมึงตอนแรกปุ๊บไปไปมามาเขาก็เหมือนแบบว่า ไม่ชัวร์ไม่กล้าไม่ชัวร์อะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเป็นเจหรือแจ็คก็ไม่รู้ครับ ผมว่าจะถามอยู่แต่ถ้าเจอแจ็คผมจะมาถามอยู่ครับเจอเจอจุกเจอจุกแล้วถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เออได้ไปถามอีกคนนึงเขาบอกเงี้ย เออเขาก็บอกว่าลูกเขาบอกว่าซบไหล่บ้างซบไหล่แล้วก็ทำร้องไห้มาบ้าง แล้วก็ให้มาทวงตังค์อะไรเขาไม่รู้ทวงตังค์รีซอร์อะเขาพูดประมาณเนี้ย แล้วก็
รู้หมดเลยนี่หว่า
เขาถามว่าใคร ใคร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 ทำเขาร้องไห้ใครใครทำลูกเขาร้องไห้เขาอยากรู้เฉยๆเขาเลยมาถามไม่รู้ว่าเจหรือแจ็คเพราะเขาแล้วเพราะแรกๆเขาบอกเป็นมึงแล้วหลังๆเขาบอกเป็นกู กูบอกว่ากูไม่เคยคุยไม่เคยกูไม่เคยคุยสนิทขนาดนั้นเคยเจอแต่ว่าไม่เคยคุย
แล้วกูเคยคุยเหรอ
กูก็ไม่รู้ก็เขาพูดอย่างเงี้ยให้กูฟัง เขาพูดกูอย่างเงี้ยให้กูฟังกูก็รู้แค่นั้นแหละ
ชี้แบบเป็นกูเลยเหรอชี้มาว่าเป็นกูเลยเหรอชื่อพูดชื่อกูเลยเหรอ
ใช่ถามพี่เปาดิจริงป่ะพี่เปา ถามพี่เปาได้พี่เปาฟังกูอยู่ไอเวทด้วยแฟงด้วย
มันไม่ได้มัน
ไม่ผมไม่ได้ฟังกับพี่เวสก็ไม่ได้ฟังยืนคุยกันอยู่เนี่ย
ไอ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 จุกไอจุกอะจะยืนใกล้หูสุดอะจุกก็บอกไปดีเขาชี้มาหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจจังหวะนั้นอะ
น่ะเห็นปะ
พี่พี่ไอ้นี่พอดีพี่คันหูพอดี
อ่ะมึงดูเอานะสามคนเนี้ยมันรู้ทุกเรื่องมันโยนให้กูแค่นั้นแหละกูพูดจริงทุกคำอันไหนจริงไม่จริงไม่ให้ถีบหน้าเลย สามคนนี้รู้แต่ไม่พูด
เฮ้ยพี่จุกผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าใคร
เอา เออ เออผมไม่รู้
เออ
เป็นใครผม
มึงจะ
วันนั้น
จะรู้ได้ยังไงพี่
พูดยังไงก็โยนมาอย่างเดียวเลยอะไรวะ
ไม่ พี่ฟังนะพี่เวสยังมาถามผมอยู่เลยว่าโดนปรับอะไรวันนั้นอะ
อืม พี่ยังไม่รู้เรื่องพี่เพิ่งเข้าเมืองมา
ยืนคุยกันอยู่สองคนเออ
ยืนฟังด้วยกันกูบอก line up ไปแล้วใช่ไหมไอ้แจ็คว่าใครยืนอยู่กูกูบอกว่ามีแฟรงค์มีเวสมีเปามีเรซอร์มีกูแล้วมียับแล้วก็มีคนอื่นอีกอีกที่ยืนฟังหลายคน
โอ้ไม่ได้ฟังอะไม่ได้ฟังอะ ผมไม่ได้ฟังเลย
มันยืนฟังแต่มันไม่ยอมรับแค่นั้นแหละกูเนี่ยเป็นคนพูดหมดทุกอย่างทุกคำ คนอื่นรู้แต่ไม่ไม่พูดให้มึงฟัง เขาเรียกว่าหมก
ไม่รู้นะ
ก็ อืมกูว่ามันก็มั่วซั่วไปเรื่อยอะแต่มันพูดถึงชื่อกูเลยเหรอ
เออ
พูดแบบแจ็คเลยเหรอ
เออ
เอาเหี้ยอะไรมามั่นใจวะ
กูก็ไม่รู้ กูก็ไม่ทราบเขาบอกว่าลูกเขาเป็นคนไปบอกเขาเขาเลยมั่นใจ เขาบอกว่าเขา อะไรนะคนคุยเขาชื่อชื่อเนี้ยชื่อแจ็คเนี่ยแหละ
โอ้ยรู้เยอะนะเนี่ย
แล้วก็ แล้วพอไปหลังๆเนี่ยหลังๆเนี่ยพอคุยไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนเขาคับคล้ายคับคาใจอ่ะเขาแบบก็ไม่กล้าพูดตรงตัวมึงแล้วเขาก็บอกโยนให้กูโยนให้มึงบอกว่าไม่รู้อ่ะจอจานอ่ะคับคล้ายคับคายจอจานนี่แหละไม่รู้จุกหรือแจ็คแน่เขาบอกเงี้ยกูก็เลยยิงกันไปเลยกูบอกว่าเอ้ยผมไม่เคยคุยกันนะผมแบบเคยแบบผ่านๆกันเฉยๆแต่ว่าไม่ได้คุยแบบจริงจัง
นำรู้ไว้เฮียนี่เคยเป็นโจทย์กูอะ
รีซอร์เนี่ยนะ
อืม
ที่ไหนวะไม่รู้อ่ะ
ตอนกูอยู่ตอนกูอยู่ดัมเบิลเฮดอะ เจจำได้ปะ
รู้ดิ
ไม่รู้
กูรู้กูจำได้
พี่เปาน่าจำได้นะ
พี่จำได้พี่จำได้
เอ้ยเอาเพิ่งจำได้เหรอ
ใช่ปะ
ฮะ
แล้วแล้วมันอยู่ เอ็ม ดี เอ็ม ดี อะจำได้ไหมเจ
จำได้จำได้
อืมอืมอืม
นั่นแหละ แล้วคนอย่างกูนะจะไปคุยกับลูกสาวมันอะ เป็นไปได้วะเจเป็นเป็นไปไม่ได้หรอกนะคนเรามีปัญหากัน
มีไม่มี อืม ไม่รู้เรื่องที่อะไรเลยอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะ
แล้วเห็นวันนั้นมาคุยกับพี่เปาอะไรอย่างงี้ก็ คุยพี่เปาจะดีเพราะมันอยู่ด้วยเขาอยู่ด้วยกันกับพี่เปามาก่อนไง
อืม
แต่อยู่ดีมาพูดว่าเอ้ยมาหากูมาหากูเพื่ออะไร เพื่อ เรื่อง พูดชื่อกูชัดด้วยใช่ไหมจุก
ใช่กูชัดจริง ไม่ว่าพี่เปาแกเมื่อวะเมื่อเมื่อวานซืนแกพี่เปาแกก็ยืนยันก็ได้ยินเหมือนกูใช่ไหมล่ะตอนมึงขี่มาหากูหลังเรือแกก็ยืนยันอยู่ว่าใช่พูดอย่างนั้นจริงๆแล้ววันนี้เขาบอกว่าไม่รู้เฉยเลยมึงดูเขาดิ กังวลใจเว้ย
อะไรกูพูดว่าไม่รู้อะไรก็บอกว่าใช่ไงกูบอกว่าใช่ผิดตรงไหนกูรู้อยู่แล้ว
ก็เมื่อกี้บอกไม่รู้สักเรื่อง
อ๋อก็มึงรู้กูแค่มึงพูดไปก่อนไงมึงรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วไอ้จู
อืม
เออ
แต่เรื่องนั้นเดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้เรื่องที่มันพูดถึงอะแต่กูงงตอนนี้ไอ้เฮียดับไปสนิทกับผู้หญิงแล้วก็ถ้ามันต้องสนิทกันระดับไหนวะถึงขั้นพาไปเป็นลูกเป็นพ่อกันเนี่ยที่มันพูดเมื่อกี้คือผู้หญิงพาไปใช่
อืม
ต้องสนิทกันประมาณประมาณไหนครับพี่พี่เปาถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบนี้
น้อง
พี่น้องครับพี่น้อง
ก็คือสนิทกันแบบนับเป็นเป็นพี่เป็นน้องจริงเลยใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นใช่ไหมจุกเพราะเขาบอกเป็นพี่ใช่ไหมจุกจุก
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับถามพี่เปาเลยพี่เปาฟัง
อันนี้มึงรู้นะอันนี้มึงรู้
ไอ้ก็แจ็คคุยกับพี่พี่ก็พูดกับมันดิแล้วโยนกับผมเลยอ่ะ
ก็บอกว่า
พี่คุยกับมันดิเออ
ก็บอกว่า อะไรวะเป็นพี่ พี่ชาย แล้วอยากมีพ่อประมาณนั้น
อืม น่าจะซีกันอยู่นะเจ๊ใช่ปะ
ทำนองนั้นก็น่าจะใช่แหละมั้งพากันเป็นเป็นพ่อลูกกันเลยอะพาเขาไปเป็นลูกอะ พากันไปอะ น่าจะระดับหนึ่งอะ
ไม่ได้คุยกับมึงด้วยฮะ
ไม่ไม่ได้คุยกับกูเลยเรียกมันมาถามดิ
อืมแล้วตอนนี้เป็นเทียสอยู่เหรอ
เออมันเป็นเฮดอยู่
แล้วตอนนี้มันคุมแก๊งอยู่ปะคุมตระกูลอยู่ปะ
คุมชั่วคราว ตอนนี้เกอร์น่าจะคุมอยู่
อืม
แต่เวลามีตอรี่อ่ะมันมันสามารถกลับมาช่วยได้อะ ผมว่ายี่สิบเอ็ดมีนะมันก็สามารถกลับมาเล่นได้ แต่พอเล่นเสร็จก็ต้องกลับไปไป test ให้ครบกำหนด
เดี๋ยวนะแล้วมันคุยกับผู้หญิงในแก๊งของของผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ
คนไหนวะแครอทเหรอ
เออใช่ปะแก๊งเดียวกันนะ
อุ้ยต้องถามไปเวทต้องถามต้องถามไปเจ๊ด้วยเจ๊เป็นพ่อไหมเหรอ
แก๊งเดียวกันปะเจ็ด
โยนมากูอย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ยพี่จุกแม่งจะโยนมากูอย่างเดียวเลยงงจัด
เดียวกันเหรอเออใช่กันเดียวกันถึงว่าคนหัวเหลืองใช่ปะ
อืม
คนหัวเหลืองกับคนชื่อหัวตระกูลอ่ะคนเดียวกัน
ฮะคนเดียวกันหรือว่าไง
เอ้ยไม่ใช่แก๊งเดียวกันพูดผิด
อืม
ตระกูลเดียวกัน
แล้วมึงว่าที่ ทเวนตี้วัน Lady มันไม่เดินหน้าเนี่ยไม่ไม่ไม่คืบหน้าเนี่ยเพราะอะไรวะ
อืม นี่ไม่ทราบเลยว่ะ จากที่คุยล่าสุดเขาก็บอกว่าเรื่องคน คนนั่นแหละ
อืม แล้วไอ้ดัมเป็นไปมันไปอยู่ดัมเฮดอยู่ช่วงหนึ่งใช่ปะ ถ้ากูจำไม่ผิด ใช่ไหมเจ็ด
ใช่ปะอันนี้ไม่รู้ว่ะจำจำไม่ได้ว่ะเออ
เดี๋ยวพี่เกตอะ เดี๋ยวพี่เกตอะ
ล่าสุดก็ประมาณสามวันที่แล้วสี่วันที่แล้วมันก็ ขอผมเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวขอไปช่วย story พี่เกตก่อนก่อนนะครับพี่ กูก็ให้ไปแต่ ก็ต้องมาเล่นดอปเลยอ่ะมันก็ไปเล่น
แล้วมันไปเป็นลูกคนที่เป็นโจทย์กูอะนะ
มันไม่รู้เปล่าถามมันดิมันรู้เปล่า
เฮ้ยอยู่กับกูมันจะไม่รู้ได้ไงวะกูก็ไปดัมเบิลเฮดมึงว่า
อ๋อแต่มันอยู่แต่มันเฮดตอนที่มึงเล่นปะล่ะ
อืมไม่ไม่น่าใช่ไม่น่าอยู่น่าจะแต่ว่า
ตอนเราเล่นตอนเราเล่นกันมันไม่อยู่มันไม่ได้อยู่กับเรา
อ๋อ
เซตที่เราเล่นอ่ะมัน
อยู่ไปอยู่เซตใหม่หรือเปล่า
ได้เซตหลังเราปะ
เจอพวกคินก็น่าจะรู้นะถ้างั้นนะ พวกคินพวกมี่อะน่าจะรู้วะ
อืม
ก็ไม่ใหม่นะถ้าเซตไอ้คินมี่อะ
ไม่รู้ว่ะ ต้องคุยกับไอ้เจ็ดอันเนี้ยกูไม่ได้อยู่ด้วย อ่ะพี่เปาดิพี่เปาอยู่ เอ็ม ดี เนี่ยยุคนั้นอ่ะแกน่าจะรู้มั้ง
ไม่ไม่ไม่คนละเซตคนละเซตคนละเซต
ก็คือดับ
มันคิดอะไรอยู่วะกูอยากรู้มันคิดอะไรอยู่อะ มึงว่ามันคิดอะไรอยู่
ด้วยความสนิทเปล่า อาจจะสนิทกับทางผู้หญิงมากกว่าพวกเราเปล่า
เฮ้ย
อ่ะ จริงนะครับพี่ไม่งั้นเขาก็จะไปเป็นไปรับเป็นลูกกันได้ไงอะ
เออก็ใช่มันต้องสนิทระดับหนึ่งที่ผมถามพี่เปามันก็ต้องสนิทระดับหนึ่งใช่ไหมพี่ถึงจะแบบ
ที่เป็นพี่ชายได้นะ
ใช่ครับพี่
อืมเป็นพี่ชายเป็น
ถ้าเอาถ้าเอาตามความจริงก็ต้องสนิทระดับหนึ่งครับ
สนิทเลยใช่ไหมสนิทใจเลยอะแบบ
จริง
ต้องเชื่อใจกันเลย
ต้องให้จุก confirm ครับจุกว่าไงจุกคิดว่าไงปะ
ประมาณนั้น
confirm ครับ confirm ครับด้วยความสนิทครับ
อืม
ถ้าสนิทกับพวกเราคงจะไม่เป็นคงพ่อพ่อไอ้ดับคงจะเป็นไอ้เจส
ไอ้นั่นโดนไอ้นั่นโดน
หึ เป็นกูได้ไง
อ้าวก็เผื่อมันอยากมี ก็จะเป็นมึงแทน
ไม่ลองคิดภาพดิถ้าคนเราอยากมีพ่อสักคนหนึ่งอะ
ใช่
หรือว่าอยากมีแบบ เป็นพี่ชายสักคนหนึ่งอะต้องสนิทขนาดไหนก็ลองคิดดูดิจุกใช่ปะล่ะ
ถูก ถูกถูกครับพี่จริงครับขนาดแครอทไม่รู้อยู่ดีก็แบบเป็นมีไอ้เจสเป็นพ่อเฉยเลย
เออ อืม
อืม มันคิดที่อะไรอยู่วะกูงงตอนเนี้ยความคิดมันอะตกลงมันใจมันอยู่กับเราหรือใจมันอยู่ที่ใครวะ
มองว่าไงจุก
นะครับพี่ ผมมองผมมาไม่มองว่าไงหรอกผมไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์พ่อแม่ผมพูดตรงๆผมเล่นผมเนี่ยอยู่มาเนี่ยผมไม่เคยมีพ่อมีแม่เลยต้องถามพี่ครับพี่เปาพี่เป็นพ่อคนแล้ว พี่มีมีลูกกี่คนทั้งสปริงทั้งนู่นทั้งนี่ที่พี่บอกผมอะทั้งรีซอร์ก็เป็นลูกพี่พี่ต้องเป็นคนสื่อสารครับไม่ใช่ผมครับผมไม่ผมไม่เคยเป็นพ่อคนครับผมพูดไม่ได้หรอกครับ
เจ๊มึงว่ามันรู้ปะ ว่ากูกับพ่อมันเป็นโจทย์กันอะ
อืมไม่ไม่อันนี้ต้องถามมันว่ะเพื่อนเพราะว่าตอนเราอยู่ในประเทศกันก็ไม่มีมันอะ แต่มันเซตไอ้มี่ไงมันก็มีกูว่ามันรู้รู้แหละสำหรับกูนะอาจจะรู้
เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เจอกันครั้งเดียวนะกับเอ็มดีเราจำได้ปะเจอกันแบบหลายรอบมันก็มาหลายรอบนะใช่ไหมครับพี่เปาตอนนั้น ไม่ใช่รอบเดียวใช่ไหมครับที่เราที่เรามีปัญหากัน
ใช่ครับใช่ อ่าหลายรอบอยู่หลายรอบเป็นเดือนอะเป็นเดือนอะเป็นเดือน
ที่ไอที่รีซอร์อะไรมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เออว่ามันรู้ปะเจ
ถามมันอะ
จุกบอกว่าไง
ไม่รู้ครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในสมการนั้นครับไม่ได้ไปตีด้วยครับไม่รู้จริงๆครับอันนี้ ถ้าตีด้วยก็จะพูดได้ครับ
อืม เจ๊ต้องไงมาดิ
ปรับกลัวแล้วแต่มือกูได้หมด
ไม่เราแบบวาดภาพดูลองตัดสินใจดูว่าเรื่องราวเป็นไงอะใช่ปะล่ะ
อืมใช่ครับพี่
ใช่ครับ
แต่ผมผม
ไม่ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวคุยในรถก็ได้ไปไปร้านมาครับ
ไม่ได้
แบบ
แต่ผมผมไม่ได้สนใจแล้วไงพี่ตอนเล่น นู้นไงพี่เปาแต่ว่าผมแบบไม่ได้แบบ
อืม ก็
บราเธอร์สวัสดีครับ
ดูว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ย
เออ
ได้
เพราะผม
บราเธอร์เจตตี้สวัสดีจ้า
โฟกัสเลยครับเพราะว่าผมโฟกัสตั้งใจเล่นอย่างเดียวเลยตอนนั้น
นี่ครับ
อุ้ย
พี่ก็โฟกัสอย่างเดียวเลยไง
ใช่เหรอพี่เปา
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าเรื่องการเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยแบบว่าสำความสัมพันธ์พ่อเนี่ยมีพ่อเนี่ยต้องถามไอ้เจษกับพี่เปาเว้ยเพราะว่าเจษเป็นมีเป็นพ่อเป็นพ่อเหมือนกัน
อืม
ไอ เอ่อพี่เปาก็มีพ่อเหมือนก็มีลูกเหมือนกันอันนี้ก็ต้องถามความสัมพันธ์แบบว่าเอ้ยทำไมถึงรับกันได้ง่ายหรือว่าถึงรับกันอย่างนั้นเพราะอะไรก็คือมันต้องแบบสนิทกับลูกลูกเราอะถูกไหมอะถูกไหมไอ้เจษอะถ้าสมมุติว่าแครอทอะสนิทสนิทกับไอ้แฟรงค์เงี้ยไอ้แฟรงค์มาขอเป็นลูกด้วยอย่างเงี้ยแล้วลูกขออะมึงก็ให้ใช่ปะมึงให้ไหม
อะไรนะ อืมของกูอ่ะในมุมกูกูไม่ได้รับง่ายขนาดนั้นอ่ะมันต้องมีอะไรมาแลกอะสำหรับกูอ่ะ
เหรอ อ่า
ไม่ใช่ว่าใครจะมาเป็นแล้วกูจะให้เป็นมันยากสำหรับกูยาก
อืม
ใช้เวลาเป็นเดือนอ่ะ
อ่ะแล้วพี่เปาอ่ะแล้วพี่เปาอ่ะสมมติว่าสปริงเป็นลูกพี่อ่ะแล้วขอให้เจษเป็นลูกด้วยพี่จะให้ไหมถ้าแบบสนิทกับสปริงอ่ะไอเจษสนิทกับสปริงอ่ะ
ทำไมวะ อืม ไม่ ไม่นะถ้าเป็นกู
โอ้ยเออว่ะเออ
มันไม่ใช่ใครก็ได้ด้วยที่จะเป็นลูกใคร
ใช่ใช่พี่มันไม่ใช่ใครก็ได้
เออเพราะว่าอย่างแบบอย่างไอ้
ก็คิดอะไร
ก็หลายปีแล้วไง
ออกแล้วเจ๊
อ๋อ
เออ
เออ
ต้องใช้เวลาเนาะ
ถูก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 
ต้องใช้เวลาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่
แต่พี่แต่แต่
แต่ว่า
จริงแล้ว
แต่พี่จุกอะรู้จริงอ่ะใช่ป่ะพี่บ่าวพี่จุกอะ
รู้เฮียอะไร
ไอ้เหี้ยจุกอะ
รู้จริง
รู้เฮียอะไร
พี่อะรู้จริง
รู้จริงเนี่ยมันฟอร์มไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยจุกอะ
เออ
รู้อะไร
สันดานไอ้สัส
รู้อะไรไม่มีอะไร
พี่อะรู้รู้
ไอ้เหี้ย
รู้หรอก
ทุกเรื่องแต่พี่อะโยนให้พี่เปาผมงงมากเลย
เออ
ไม่มี
มึงงงมากเลยเหี้ย
เนี่ย
โยนอะไรก็กูไม่รู้อ่ะ
แต่ที่จะช่วยกันเออ
กูไม่รู้อ่ะ
พี่อะรู้
กูไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้มึงอะรู้มึงมานั่งถามกูมึงก็รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ฮะ ฮะอ่ะผมจะรู้ได้ไงผมยืนคุยกับพี่เวสสองคน
เอาตรงๆนะสาระนะไอ เอาตรงพูดกูพูดเลยนะตรงนี้เลยนะแบบรู้กันแค่นี้นะไอจุกรู้ทุกอย่างแค่แหละแต่
อ่า
อืมเออจริง
มันไม่พูด
อ่าใช่
มัน
จริง
ใช่
ฟอร์มโยนในเฮียเนี่ยกูเห็น
จริง
รู้ทุกอย่างอะไรก็
หลายทีแล้ว
จริง
ผมรู้แค่ตอนที่เขาคุยกัน
อ่ะ
โอ้โห
ให้ผมรู้อย่างอื่นได้ไงอ่ะผมถามหน่อย
งั้น งั้นงั้นเอากันแค่ตรงนี้อ่ะพี่สารภาพมาเลยพี่รู้ใช่ไหม
กูไม่รู้
หนาว
กูรู้แค่นั้นกูคุยกันแค่ตรงนั้นกูรู้แค่นั้นมึงให้กูรู้อะไรอีก
เอ้า
ถ้ามึงรู้แปลว่ามึงก็รู้เหมือนกันกูไม่รู้
ไม่ผมไม่รู้ ผมคุยกับพี่เวสสองคน
อืมมึงมาโยนให้ มึงโยนให้กูรู้ ไอสัตว์มึงอะโยนให้
เขาไม่ได้โยนให้รู้หรอกไปบีกันรู้กับไม่รู้มันไม่มีโยนหรอกจุก
เออ
ก็พอผมบอกไม่รู้ไง
มันจะโยนอะไรกันนักหนาล่ะ มึงรู้ก็จบ
เออ รู้อะไรอ่ะ อ่ะถ้าผมรู้ผมรู้อะไรพูดมาดิ
ตรงนั้นอะรายละเอียดตรงนั้นอะพี่รู้หมดแหละ
อ่ะรายละเอียดตรงนั้นว่ามึงรู้มึงก็รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เลยฟังพี่คุยไม่รู้เรื่องแต่ผมเห็นพี่
เออ แล้วมึงจะมาถามกูทำเพี้ยอะไรกูรู้
ไม่ ก็ผมเห็นพี่พูดชอดชอดชอดอะ
กูพูดต่อช็อตกูพูดเรื่องอะไรกูพูดเรื่องอะไรมึงก็รู้ดิ
เออ ก็เห็นยืนคุยกับเขาอะเอ้าผมจะรู้ได้ไงอะก็คิดว่าพี่รู้แล้วนะ
อ้าว กูพูดเรื่องอะไรกูบอกว่าอ้าวใช่เหรอครับเป็นลูกกันจริงๆเหรอครับ แค่นั้น เฮ้ออะไรเออตัวเองรู้ไม่พูดไหมมาโทษคนอื่นเฉย
โอ้ มึงอะรู้แต่มึงไม่พูดไอ้จุกโอ้
อะ อะไรตัวเองรู้มันมาโทษคนอื่นว่าคนไม่รู้อะไรวะเนี่ย
อะไร
อะไรเวทเอาอีกแล้วมึงอะตัวรู้เลยมึงบอกกูรู้กูรู้เนี่ย
หึ กูอยู่เงียบๆนี่กูอยู่เงียบกูทำอะไรยัง
ไอสัตว์
เออเขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
มานั่งกระซิบกระซิบกระซาบกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย เออยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะจุก
เออ
กูอยู่เงียบ
เออเอออะไรของพี่เนี่ย
เป็นที่ร้อนใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเป็น้เป็นอะไรอะ
โอ
ใจเย็นดิ